โอเคครับ วันนี้ผมมาอัปเดตตัวรถ Yamaha Finn ของผมคัน คันเดิมนั่นแหละครับ ที่รอบก่อนที่ว่าผมใส่ ไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟ เนี่ย คือใส่แล้วคือ ใส่สวิตช์แค่แบบสเต็ปเดียว แล้วทีนี้คือก็ไม่ได้ใส่สวิตช์แบบนี้ ซึ่งก็สามารถที่จะเปิดแค่สีเดียวคือสีขาว แต่วันนี้ผมทำมาใหม่แล้วก็คือ ใส่สวิตช์ตัวใหม่ ซึ่งก็สามารถที่จะเปิดได้ สองสีนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะบอกก่อนว่าที่ผมต่อทั้งหมดนี่คือจะไม่มีการตัดสายใดๆอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือว่า ใช้สายเดิม ไม่ตัดสายไม่ต่อสาย แค่ดึงสายไฟ จากปลั๊ก ของ ตรงเนี้ย ถ้าใครอยากดูแล้วก็ไปดูคลิปเก่าที่ผมเคยอัปโหลดเอาไว้ก็คือ ได้ทำการต่อสายโดยที่ไม่ตัดสายนะ จะมีอยู่ลองไปหาดูนะครับ แต่อันเนี้ยคือแค่ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างแค่อัปเดตตรงที่ว่าใส่สวิตช์ให้มันสามารถที่จะ ใช้ไฟได้ทั้งสองสีนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนสมาชิกได้ มาดูมาเป็นแนวทางนะครับ ก็วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ